สวัสดีค่ะ Good Day by Dr.Watcharasak ค่ะ
สวัสดีค่ะ Good Day by ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด
ลำพู
มาเที่ยวงานโคมแสนดวง
น แสนดวงนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดหริภุญชัย
เรามาเที่ยวเนื่องในงานอะไรคะพี่แอร์
ค่ะ
วันลอยกระทงลอย
ลอยกระทงวัน
กระทง
กระทง
เพ็ญเดือน 12 นะ
เดือน 12 น้ำกระนองเต็มตลิ่ง
ตะลองลง
อ๋อ <laughs> ต้องเฮฮาสนุกสนานเนาะ
ใช่
เป็นประเพณีเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันดีงามของประเทศเรา
ใช่
ใช่ค่ะ
แล้วก็สวยที่สุดด้วยลำพูนบ้านเรา
ที่เหนือนี่ ที่เหนือเขาเรียกว่าอะไรงาน
ยี่เป็ง
เรา ลอยกระทงเพราะอะไรครับพี่อาร์ต
คืองานลอยกระทงนะคะก็เป็นการขอขมาพระแม่คงคานะคะก็เป็นประเพณีที่เราสืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณโบราณนะคะ
ช่วงพฤศจิกาเนาะ
ใช่ใช่ก็จะมีคือทุกจังหวัดของไทยเรานะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างที่ลำพูนเนี่ยก็จะเห็นโคมแสนดวง
ใช่เพราะงาน
อลังการงานสร้าง
โคมแสนดวงนี่เป็นหนึ่งเดียวในโล
โลกใช่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะแล้วเราก็จะไปลอยกระทงกัน
ก
ใช
ค่ะ
่
ค่ะค่ะตามมาเลยค่ะ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ
วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจ
บุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือน12น้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง
บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ